ฟังเพลง Sister ดีกว่า Sister Sister Do you have a sister? ดีดีดีหมูแพงอ่ะช่วงนี้ ไม่ค่อย
เอาหัววันเลยดูดิ
เหี้ยเลยเนี่ย เหี้ยเลยเนี่ย
เลยดิเติมของในหัววันเลยอ่ะกลางสี่แยกกลางเนี่ย
มันเป็นบ้าอะไรกันวะ
โอ้ดึงจากหัววันเลยเว้ย ดึงจากหัววันเลยเพื่อน
อะไรหรอ
เติมจากหัววันเลยเหรอ
ไม่ใช่
เหนื่อยนะเหนื่อยนะทำงานทำงานทำงานเหนื่อยเติมหน่อยแล้วกัน
เออไม่
ทนแดดทนฝนด้วยเฮ้ย
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วเติมเติม โอ ซี ด้วยดีกว่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดี
เออเออว่าไปว่าไป
เอาดีเอาดี
เอ้พี่หมอกเป็นไรอ่ะนี่
ไป อยู่นะ
ฮะ
เติมจริง
ว่าไงวัยรุ่น
ไอเติมจริงเหรอ
ประสาท
อ้าวไอเนี่ย
ว่าว่า
เขาบอกเราประสาท
เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ
ดูทำตัวดิปัญญาอ่อน
เอ้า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 
เอ้า เฮ้ย
ด่าแรงนะด่าแรงนะ
ก็ไม่ได้ด่าเบาสักหน่อย
อืม สงสัยมีคนอยากตายเหรอพี่หมอก
จน
เออ
อุ๊ย อ่า ได้ไอเหนือ
เฮ้ยเฮ้ยเรียก น้องน้องน้องเหนือได้ไหมนะ
น้องอะไรอายุแก่กว่าตั้งเยอะ
น้องใช่ไหมเหนือ
เหนืออายุเท่าไหร่
เออพี่พี่หมอกไม่เป็นไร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 พี่
เหนืออายุเท่าไหร่
อยู่นะไปเทรนนิ่งเปล่าไปเทรนนิ่งเปล่า
ไปแต่เหนืออายุเท่าไหร่
ไปดีน้องสิบสอง
อ่าเหนือเดี๋ยวลองพูดว่าพี่ยูนะสิ
ไม่ครับ
ไม่ทำไมต้องอึมด้วยน้องน้อง
เออไม่ไม่ไม่ซ้อมซ้อม
เดี๋ยวอึมก่อนเดี๋ยวอึมก่อน
พี่ยูนะ พูด
ซ้อมคอซ้อมคอ
เดี๋ยวเขาเป็นไรอ่ะ เขาเป็นไรเดี๋ยว
พี่ยูนะพูดได้ไหม
ไม่ได้ครับ โทษทีครับหัวหน้าหมูไม่ยอมลดหัวให้ใครอยู่ละ
ทำไม
ถูก
อ๋อก็คือไม่เคารพกันแล้ว
นั่น
อยากเอางี้คิดว่าตึงคิดว่าตึงอะไรอ่ะเจอ
ก็คือ
เออเออเออคิดว่าตึงอะไรอ่ะ
เทรนนิ่ง ถ้าน้อง ถ้าน้องถ้าน้องผมแพ้เดี๋ยวเรียกว่าลูกพี่เลย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
นั่น
พี่อยู่นะ
กับหมัดหรืออะไรทั้งนั้นมันอยู่ที่ความเคารพและการให้เกียรติ
ไม่ อ่ะพี่หมอง
เอาเนี่ย
ว่าไป ไม่ก็ก็ดูเอาว่าเขาเคารพหรือเปล่าเขาก็เคารพได้พี่หมอง
ถูก
ก็คือไม่เคารพกันแล้ว เห็นยูนะเป็นเด็กใหม่ในแก๊งก็เลยพูดกันแบบนี้ ถูกไหม
นั่น นั่น
เดี๋ยวเราผิดไปสรุปเราผิดวะน้องเอาดิ
<laughs> เออผิดเองผิดเองขอโทษแล้วกัน
เออผิดเองผิดขอโทษละกัน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ก็จะได้รู้ไว้ว่าแบบเออเป็นเด็กใหม่ในแก๊งมันก็ทำได้แค่นี้แหละวะ
ละกัน
เรียกร้องอะไรไม่ได้
นั่น นั่น
นั่น
พี่หมองเคลียร์เลย
แล้วล่ะ แล้ว
ก็ได้รับรู้เอาไว้ แค่นั้นแหละ
นะ
ไม่ต้องมาหากันแล้วแหละทั้งนั้นน่ะ
เรียกพี่ไป พี่ไปเรียกพี่ไป
ยูนะไปทำอย่างอื่นก็ได้
ไม่เป็นเดี๋ยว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  เดี๋ยวไป
วันนี้หนูจะตึงใส่ทุกคน หนูเจนหนึ่งแต่หนูเป็นเด็กใหม่ในแก๊งไงเขามาก่อน
ฮะไม่บอกเขาให้ตังค์ไหมล่ะ เออได้ได้ได้พี่โหล
เอ้ยเอ้ยอยู่นะเอันนี้เดี๋ยวเรียกให้
เอางี้อ่ะมีข้อเสนอ
เรียกเรียกเรียกพี่ให้เออ
ไม่มีข้อเสนอมีข้อเสนอ
มีข้อเสนอ
ลงก่อนลงแล้วก่อน มีตังค์ให้ไหมอ่ะขอให้เนี่ยถ้ามีให้ก็ยอมได้ถ้าถ้าว่ากันด้วยเรื่องตังค์อ่ะ
โหเห็นหนูเป็นเด็กใหม่ในแก๊งก็เลยมาถ่ายเงินกันอย่างนี้เหรอ
ถ่ายอ้าวไอเหนืออีกโอ้ย
ไม่ได้ไถข้อเสนอเขาเรียกว่าข้อเสนอ
คือข้อเสนอนี้คือ
ได้ตังค์แล้วได้อะไร
ไอเหนือเรียกพี่ไอเหนือเรียกพี่เหนือเรียก
เอาได้ได้ก็ได้แหละ
เงินเงินในแก๊งก็ต้องจ่ายเหมือนกัน
พี่
เอ้า
ทำงานก็ต้องทำงานเหมือนกัน มีมือมีขา มีนิ้วครบสิบนิ้ว มาถ่ายกันทำไม
เอ้า
ข้าวก็กินข้าวเหมือนกัน
เออพี่เองอ่ะ ไม่กินไม่เหมือนผมกินผมกินข้าวผัด
ก็เรื่องของพี่
ถูก
พี่จะกินอะไรก็เรื่องของพี่
เอ้า
แต่ว่าเห็นหนูเป็นเด็กใหม่ในแก๊งอย่างนี้ก็ก็เลยมาถ่ายกันเนาะ
เดี๋ยว
พี่หมอขอข้าวหน่อยดิพี่จะตายจริง
ไม่พี่เคยตายจริงเราไปเทรนนิ่ง
<laughs> ไม่มีตังค์พี่มอง เออพี่หมองไม่มีตังค์พี่
ก็จะได้รู้ไว้ ว่าเป็นเด็กใหม่มันจะโดน
ไม่ training ไหม training ไหม
เทรนนิ่งไหมเทรนนิ่งไหม
ไถแบบนี้
training ไหม training ไหมจบจบ training
เทรนนิ่งไหมเทรนนิ่งไหม
ก็ไปก็ได้
ไหม
เดี๋ยวก็โดนลุงกระทืบอีก
ไม่รู้มันก็เล่น
อะไรอะ
อะไร
training training พี่หมอง
ข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆทำกันได้ลง
พี่หมองพี่หมองเคลียร์พี่เคลียร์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 เรื่องนี้ไม่ไหววะ
ตอนหน้าลุงแล้วทำดี รับหลังลุงอะรังแกหนูจัง
พี่หมองเงียบไหมอ่ะ เขาพูดถึงพี่อ่ะไม่ใช่พูดถึงผม
ทำไมตอนลุงอยู่ตรงนี้ไม่พูดจาแบบนี้กับหนูบ้าง
พี่หมองพี่หมอง พี่หมองเงียบไหมอ่ะ พี่เคลียร์เลยเรื่องพี่อ่ะ
หนูถาม ถ้าลุงอยู่ตรงนี้พวกพี่จะทำกับหนูแบบนี้ไหม
นั่นพี่หมองเอ้ยบอกเขาไปดิพี่ พี่หมองไม่อยู่อ่ะรอรอแป๊บนึง
ใจร้าย กินข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆทำกันได้ลงคอ
ฮะ พี่หมองพี่หมองครับพี่
เหนือ ถ้าลุงอยู่ตรงนี้เองจะกล้าทำแบบนี้อยู่ไหม
ทำอะไรทำอะไรไม่เคยทำอะไรใครอยู่แล้ว
มาไถตรงไถตัง
ไม่เคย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 เลย
ไม่ให้เกียรติไม่เคารพอยู่แก๊งเดียวกันแท้ๆแค่ยูนะอยู่เป็นเด็กใหม่เฉยๆ
ครับขอโทษครับขอโทษขอโทษครับครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษแล้วคิดว่ามันจบหรือไง
เอ้าถ้าคนให้อภัยอ่ะคนใจดีอ่ะมันมันจบอยู่แล้ว
รอพี่หมองมาก่อนเดี๋ยวรู้กัน
อะไรนะ ไม่ไม่มีข้าวไม่จริงจังจะตายแล้วถ้าไม่มีเดี๋ยวไปซื้อแป๊บ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋าหนึ่งสองสอง
น้องคนนี้มีแต่ให้ <laughs> ตึงด้วย ได้อยู่นะตึงด้วย อากาศยิ่งร้อนๆอยู่
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวรอพี่หมอกมาด้วยกัน
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงไปคุยธุระแป๊บนึง
หนูหนูไม่อยากอยู่คนเดียว หนูกลัวหนูเหงาเดี๋ยวผีโผล่ทำยังไง
อะไรนะ ไม่เดี๋ยวจะรอพี่หมอกมาไง
กลางวันแสกๆนี้ผีโผล่ขึ้นมาทำยังไงหนูกลัว
รอรอก่อนได้ไหมล่ะ
<laughs> ขอบคุณห้าสิบดวงครับ ใช่หนูอยู่เจนใหม่แต่หนูอยู่เจนเก่าแต่หนูทุกคนยังไม่รู้ไงว่าหนูอยู่เจนเก่า
นี่นี่พี่หมอกมาแล้วมีอะไรคุยเลยเนี่ย พี่หมอกเขาน้อยใจพี่อ่ะพี่ไปพูดอะไรกับเขาไว้อ่ะ
ฮะพูดอะไรกัน
เพราะวันนี้หนูเจอแต่เรื่องเครียดๆลูกพี่ก็มาพูดจาให้หนูตัดพ้อกว่าเดิม รู้ไหมหนูเจออะไรมาวันนี้
เจออะไรอ่ะ
พี่รู้ใช่ไหมช่วงนี้หมูมันราคาแพงขึ้น
เอ้า
เอ้า
แล้วตอนเนี้ย หนูไปร้านป้าประจำของหนูหนูสั่งตามปกติหนูก็ไม่คิดว่าราคามันจะแพงขึ้นรู้ไหมหนูสั่งอะไรไป
สั่งอะไรไปอ่ะ
ข้าวมันไก่เขาบอกว่าแพงขึ้นเพราะหมูแพงขึ้นหนูงงมาก
อืม นั่นแหละ
หนู
ร้านไหนพูดมาเลยเอาเลยไหมล่ะ
เออเดี๋ยวไปกระทืบเลยไป
ข้าวมันไก่เจสี
ไอ้เหี้ย
เจสซี่เอาเลยไหมล่ะ
เอาอะไรล่ะ
แมวนะแมวนะพี่หมองเขาอาจจะคิดราคาผิดหรือเปล่าใจเย็นนะ
ไม่ใช่หรอก คิดราคาไก่หมูแพงแต่คิดราคาไก่แพง
ไอ้ไอ้ที่ขายข้างสอนอปะ ใช่ไหมใช่ร้านที่ขายข้างสอนอไหม
ฮะ ใช่ มาจีสีอ่ะ
น่าเดี๋ยวเผาสอนอร่วมเลยแล้วกัน แค้นมานาน
ว่าพี่ก็อยากซ้ำเติมอีก
ไม่ไม่ไม่ทำอะไรเลยก็ได้แต่ช่วยนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว พูดถึงแล้วก็
พี่หมองดูโชว์ไปดูโชว์ไป
ร้านมันร้านไหนวะเอาไม่ทีดิ
ร้านใกล้ๆสอนอไงพี่
ไม่เกี่ยวกับร้านไหนหรอกหนูหายเครียดแล้วพวกพี่ก็มาซ้ำเติมมันพูดจาไม่ให้เกียรติพูดจาไม่
ทำไมพี่ทำอย่างนี้วะ
เอา
น่ารัก
พี่หมอง
เอาไม่พี่ผิดเองพี่ผิดเองพี่ผิดเองเนาะพี่ผิดเองพี่ผิดเองเนาะ
ใจร้าย เดินทางหน่อยถ้าเกิดว่า ลุงอยู่ตรงนี้พวกพี่จะพูดแบบนี้กับหนูไหม
ทำไมอ่ะพี่หมองทำไมอย่างนี้วะพี่ พี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้หรอถามจริงเหอะ
เอาพี่พี่พี่ผิดเองเนาะพี่ก็ยอมรับผิด พี่ผิดจริง พี่ก็ไม่รู้พี่พูดอะไรไปไม่แก้พี่พี่ไม่รู้ไงว่าเขา
พี่เอ้ยถ้าพูดอย่างนี้เขาก็เสียใจนะบอกเขาเลยไปพี่
เออคุยเองคุยเอง นี่นะขอโทษ
ไม่ที่หลังพี่จะทำอีกไหมผมถามให้นี่แหละ
ไม่ทำแล้วไอ้ไอ้ไอ้ต่อยพี่ไอ้ต่อยหน้าพี่เลยพี่พี่พี่
ไม่ไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้อยู่นะทำไม่ได้เหมือนกันนี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ไอ้ไอ้ไอ้ต่อยหน้าพี่เลยเนาะไอ้ต่อยหน้าพี่ไปเถอะ
นี่กับพี่นี่กับพี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ อยู่นะขอโทษแทนด้วยแล้วกันนะโอเคปะ โอเคไหม
สรุปแล้วจะเรียกหนูพี่ยูนะไหม
อะไรนะ
อ๋อถ้าใครเรียกไอ้เนี่ยเรียกใช่ไหม
ต้องก้นเหนืออายุน้อยกว่าไม่ใช่หรอหรืออายุเยอะกว่า
เรียกพี่ก็ได้เอาพี่อยู่นะ อ่ะ
ดีมากน้องเหนือ ไหนน้องมองเรียกพี่ยูนะสิ
อืม
สวัสดีครับ
อะไรนะพี่
สวัสดีครับ ครับพี่อยู่นะ
อ่าโอเคโอเคค่อยภูมิใจหน่อย
ต่อย
ฮะ
เหนือเว้ยไม่ไม่ต่อยเหนือให้หรอก
เฮ้ยพี่ไม่เอาไม่ทำร้าย
ทำไมรู้ใช่บ้างว่าใครจินหนึ่งจินสองอ่ะ
ไปเลย ตาเกมอะไรซะมากเรามาโชว์เงินในแปดพัน
ก็รู้ก็รู้ว่าใครจินหนึ่งจินสอง
เอ้ยพี่หมองพี่หมองขอขอด้วยนะพี่ไม่มีตังค์พี่
ครับพี่ ได้ได้ได้เนี่ยตังค์นี่แหละตังค์เก่งนี่แหละ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้ไปดิ
ไป
ไปเบ้าเนี่ยไอ้
เดี๋ยวจ่ายให้
พี่สลีปไปเปล่า
ลิฟ
เดี๋ยวป่ะเนี่ย
ขึ้นมา ขึ้นมา
นึกว่าพี่เลีย
อ่ะแล้วรถใครอ่ะ
เอารถเต็มป่ะเนี่ย
ไม่เต็มไม่เต็ม
อ๋อรถใครไม่รู้ขโมยมา
บอก
ไปเลย เอานั่นไงหล่ำปะ
ใช่หรือเปล่า
เอ้า นึกว่าตายแล้วด้วยดิเพื่อน
ไม่ใช่ใช่ไปหลับหรือเปล่าดูดีๆ
ใช่เอ้ยดีดีใช่
ฝันหรือเปล่าวะ
ไอ้จาขอบมันไม่ไหวได้ไงวะ
ไอ้เฮ้ยใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยหลับเพื่อนกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
แล้วไม่ไม่ขายโทรไปไม่รับ
เนี่ย
ไอ้จาขอบมันไม่ไหวได้ไงวะทุกคน
อ้าวโทรไปไปรับด้วยอ้าว
หนูแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีหนูคุมเจนใหม่ได้แล้ว
ไม่ทำเงี้ย
แล้วคอดับปอ
ไม่ดับไม่ดับ
อะไรวะ ไอ้ลำมันไม่ใช่ไอ้
เป็นไร
ไม่เป็นไรไปกินข้าวแล้ว
ไอ้ขอบมันอ่อนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ไอ้ขอบมันอ่อนว่ะ
ไปไหนอ่ะเอ้า
เธอเป็นไร
เอาเลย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 พี่บอกเอ้ยเหลือเราแค่นี้แหละ
เธอ
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไร
ไม่เป็นไร
ลำลำให้มาให้มานะเพื่อน training เว้ยเพื่อน
รอรออยู่ training นะตลอดนะ
เออ training เพื่อนได้
รถกูรถกูไอ้เหี้ย
อ่าดูดิโอ้ยชน
เฮ้ย
เธอเป็นไร
โอ้นิดเดียว
ก็บอกว่า
นี่
เออ
รถกูเดี๋ยวไปหน่อย
หน่อย
ไม่ให้ลงไปกลับเลยไหมล่ะถ้าถ้าพูดขนาดเนี้ย
เออไปกลับกลับแล้วกลับกลับเอ้ย
ก็ได้เพื่อนถ้าทำถ้าทำได้ก็ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยกลับ
เอ้ย
ถ้าทำได้ก็ทำ
อุ้ยเอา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 
ไม่ไม่เอออ่าถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนขออย่างเงี้ยทำให้ได้เอาถ้า
ลูกพี่
ไม่
เพื่อนพูดอย่างงี้แล้วเอา
นะพี่ลูกพี่นะพี่
ไม่ไหว้พระเถอะเพื่อนไหว้พระเถอะ
ไม่ไม่ให้ลงไป
ลูกพี่ลูกพี่
ไม่กลับก็ได้ไม่เป็นไรพี่ผม
ไป
เออ
กลับให้ก็ได้พี่
ลูกพี่นะ
กลับหลังรถนะเพื่อน
ลูกพี่นะลูกพี่นะเต็มเลย
ไปแล้ว ช้า ขโมยรถแม่งเลย แล้วทีนี้เขาก็จะโวยวายกัน ว่าแบบทำไมหนู เอารถไปอย่ารู้อย่างนี้ แล้วหนูก็จะทำฟอร์มเป็นคนดีว่า
อืม เขาบอกว่าแต่ถ้าไป
หนูจะไปเติมน้ำมันให้ อุ๊ย ประตูหลุด หนูจะเอาไปเติมน้ำมันให้ เติมน้ำมันไกลจัง ไม่ปั๊มอยู่ไหนอะหนูลืม ไม่โดนหนวดคนหรอกจะโดนโอ๊ะโอ๊ะ จะโดนหนวดคนเรื่องอะไรก่อน ฮะปั๊มน้ำมันอยู่ไหนอะ เติมแม่งตรงนี้เลย ฉุนว่ะ นี่แล้วเขาก็จะว่าหนูกันว่าไอเด็กคนนี้มันเล่นไม่รู้เรื่องเอารถไปเอารถขับรถไปโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วหนูก็จะบอกเห็นพวกพี่คุยกันหนูกลัวน้ำมันรถหมดหนูก็เลยเอาไปล้างไปเติมน้ำมันให้ หนูนี่มันสองร้อย ไอ คิว จริงๆ ไปเว้ย อินโว้ย
ให้ได้อยู่แล้วคนน้องหาตังค์ให้แล้วห้าหมื่นเมื่อกี้
เนี่ยตำรวจไปค้นบอกเลย
ได้ให้ได้สำหรับเพื่อนอ่ะ
แปดชั่วโมงอ่ะเกมนี้
คนอะไรอ่ะ หนูอุตส่าห์เอารถไปเติมน้ำมันกับเช็ดรถ
ทำไมเหนือชอบว่าหลับแรง
เออ
ให้
ใช่หรอ
เนี่ยเกิน
โอ้เออเออพูดพูดแล้ว
เฮ้ยขอบคุณครับเมื่อกี้เห็นแล้วรถเงาก็ว่ารถไม่รถเงา
โทษโทษโทษ ไอ้พี่หลามเราไม่พูดแล้ว
ทำไมเหนือ พูดจาไม่ดีเลยครับเป็นเอฟ
ทำไมต้องไม่ไว้ใจหนูกันขนาดนี้
ซีเหนือนะครับ
อ๋อโอเคครับโอเคโทษโทษนะครับโทษครับพี่หลามไม่พูดแล้ว
แรงเกิน แรงเกิน
ไปไม่เป็น
ขอโทษ
อีนี่
ตัดพ้อตัดพ้อ
เอาเลยเอาเลย
กระเป๋าอะไร
คือคือเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นห่วงแหละเพราะว่าถ้าเกมก็แปดชั่วโมงกระเป๋า
แล้วนี่ แรงแล้ว
พี่หลามไม่เคยแบบบอกพี่เหนือดีตลอด
ห้าเก้าเจ็ดครับ
ค่าเข้าเทรนนิ่งเท่าไหร่
เลยอะไร
ฮะอะไรนะ
ให้แต่พี่เหนือเป็นคนผิดตลอดเลยเอาไม่เป็นไรครับไม่ผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห้าร้อยครับห้าร้อย
อาวุธจะซื้ออะไรบ้าง
ซื้อปากฉลามอย่างเดียวครับอุ๊ยผมครับ
เออนะบอกว่าคิดถึงนะบอกว่าให้ไปหา
เหนือ
เดี๋ยวนะ
ได้ปะ
กระเป๋าอะไรหนึ่งสองสอง
หืม
พี่พี่นะพี่นะว่าจะได้คนเนี้ย
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสอง
ได้ไปหามา
เฮ้ยขอบคุณครับพี่โอ้
แต่
ไม่ได้ด้วย
อย่างนี้ได้ได้อย่างนี้อย่างนี้คุยกันยาวถ้าอย่างนี้คุยกันยาวเลย
ไม่บอกขอมั่งเพื่อน
โอ้ไม่มีบัตร
อย่างนี้คุยกันได้ยาว อ๋อซื้อซื้อตรงนี้พี่พี่ซื้อนี้พี่ นี่ซื้อนี่เลยครับพี่
จริงๆเห็นว่าทำงานดำเหนื่อยหรอกนะถึงใจดี
เขา เขาบอกว่าเหนือเหนือดังแล้ว
พวกเขาไม่เหลี่ยมแต่หนูเหลี่ยมไม่เป็นไร อ้าว
ปรับตัวครับทุกคนต้องเข้าใจนะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไป
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเฮ้ยเมื่อกี้
น้องกำลังปรับตัวครับ
รอบรอบรอบ
โง่
ไม่ เออเหนือ
เออ
ให้แค่นี้ได้แบบ
ลำให้
คอยดูนะทุกคนหนูจะยึด ไอ้เหนือกับไอ้หม่องมาจากไอ้หลำให้ได้ จะซื้อป่าหลามหรือมีดอ่ะ
ปากหลามครับมีดโกงไปมีดแรงไป
ปากฉลามดีกว่ามีดสามทีตาย
มีดแรงไปมันไม่ได้ฝึกอะไรเลยนั่นน่ะ
โอเค